สวัสดีครับ
เน อะ
Hello, today is of all on date March 30, 2024.
เปลี่ยนสตางค์ก่อน
Today I will be the summary performance on duty business activity for the sorry on today. The before the first of all to the
ปันโจปัญจเจ้ากับสนอ
YouTube or YouTuber.
ครับสนอพันเจ้าการในนาง
For free on YouTube YouTuber, I will tell introduce myself.
สุขปตาจนิตุกาพยาปตาจ นิพยาโสกปตาจ
Hello, my name is teerapun thongsakul.
นิโสกา
My nickname is Tom and now
หุตุสเบติปานิโนปตุตุโสปโลไทย
I'm 37 years old and I'm working to YouTuber
ก้นเสนียนเป็นบ้านพันที่วัดอยู่ดีมี
on teerapun thongsakul channel.
สะอาดเป็นเนื้อเป็นเกณฑ์เนื้อ ระวังเนื้อทอดเทวทอดนะ
On March 30, 2024, I will become Carry Griffin
พามาถึงตัวจอดเนื้อ ทอด
Company
ทอดคือเอาหกหาอะไร
the พระอธิการเป็ง ปภากโร 75 years old,
ทอดพวกสวะอันนั้นน่ะเปรียบไปได้เลย วางนี่มันนี่วางนี่อาจจะปิ้งวางหิวไปได้ที่จะไปวางของเนี่ย
28 years old Former about ของ
นะ
Temple Sub Community แจ้ซ้อน
บางสุกุลแปลว่าผ้าที่ไม่สะอาด
อำเภอเมืองลำปาง
ผ้าสกปรกผ้าคลุกฝุ่นแล้วก็นะ
Thailand and funeral to ของ Temple
ก่อนเจ้าก็ไปเข้าไปแพ้ดีกว่าไปอยู่กับเจ้านะ
ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองลำปาง Thailand.
แต่เดี๋ยวนี้ต้องไปสบาย
From then and up
มี สังฆ ทานหลวงงานมีพร้อมหมดทุกอย่าง
on here I will detail to the test photo and the remember as well as to
ยัง ได้อะไรอ่ะ
share online video of Positive from performing issue of positive to is what done to
ได้อ่ะ
is was successful to complete.
ได้หมดละ ยืนนี่ตั้งอธิษฐานเอาไปเขาเอาผ้าหลวงน่ะยืน อธิษฐานแล้วก็ไป
Finally, in for this in video photo
ไปจอผ้าหลวงปู่เนอ
here, I see you to goodbye. That is the polite owner.
เอาละ
I will
จับผมเลยเพียงขา ไปหน่อยเพียงแห่แล้วปีนกันไป
tell to all the elder,
แม่พี่อยากเข้าบ้าน
all the brother and sister out here. For the follow and the subscribe on YouTube teerapun thongsakul channel, then we will be to meet again the next program of teerapun thongsakul. Hello.
คอมันกะ
อ๋อ ลูกคอไอ้ยังมาช่วยแข่งแดง
โอ้ลูกคอเราเจ้าหันปัญญากันนะโอ้ย
ๆมันยังใหญ่
อ่า
โอ้อันยัง
อ่า
ผีเข้าพอดี
ว้า
<laughs> ช่วยนั่งนั่งนั่งอ๋อเป็นว่าลูกคอไม่ได้ตีน
เออ
อ๋อ
วันนี้มาได้
อันกะ
เกาขึ้น
โอ้โหอย่างปีวันนี้บ่โซประกอบแม่บึ้นบึ้นปิดเก้าบึ้นเบาหวาน
ได้ มีกับโลคาพยาธิเป็นกับพยาธิพยำ
เอ
อ๋อ
อเนี่ยน้องเหยตั้งเท่ามาหาหนุ่มนี่นะ
เจ้า เจ้า
โอ้ยแม่เหยจะลุกจะนั่งนี่เดินเหินลำบาก
โอ้ยยาว
แต่ก่อนเฮาหันป้าอุ้ยแม่อุ้ยบ้านเฮาอีแม่อ๋อเฮาหันนะอีแม่ยังบัดเดียวไว้อีหรอ
เออ
บัดเดียวนี่หู
แม่เตียวจ้าอีเนาะ
บัดเดียวนี่หูคิงละ
เป็นไดเจ้า
โอ้จะลุกจะนั่งนี่นะเฮาพอคนเฒ่าอีแม่เหยเวลาเขาจะลุกนี่นะ
เจ้า
ก้นมันจะเบาเหลือหัวหรอ
ก้นเบาเหลือหัวนี่มันเป็นยังไงไอ้
อ๋อสู่ภาษาอังกฤษพอคนเฒ่า
ยังไงเจ้า
ก้นเบาเหลือหัวมีอายุไปนี่นะ
โอ้ยยังยาว
บัดเดียวซ้ำยิ่งน้องเหยแต่ก่อนเพิ่งกินผักกินไม้หัวแข้งหัวเข่าเพิ่งเจ็บ
เจ้า
บัดเดียวผงชูรส
เออแม่น
รสดี
แม่น
กะปิน้ำปลาปลากระป๋อง
เออ เออ
ผลไม้กระป๋อง
เจ้า
ดอกเนี่ยไอ้แม่เหยอายุยังบ่ตาใด ล่าตำล่าซ้ำคนนะช้าพระอ้อมบ่ตันรู้เดี๋ยวบ่รู้เจ็บหัวเข่าอีวะ
โอ้ปะว่าไอ้หลวงเจ็บหัวเข่าเขาก็เจ็บลูกมันนั่งถามเนี่ยกะ
เจ็บ หัวก้นถูแล้วลูกนะ
เจ็บ
เวลานะที่คนเฒ่าที่เขาว่านะ
มันเป็นยังไง
โกนเบาเหลียวหัวนะ
อ๋อยังไงเจ้า
ลองสังเกตพอเถอะแต่ก่อนคนเฒ่าเขาว่าเขาปิดละอ่อนหน่อยแม่น้อยนะ
เอายังยาว เออ
พอเฒ่าพอแม่อุ้ยแอมอย่าลงนะ
ยังไงเจ้า
กว่ามันจะลงพออย่างเครื่องบินจะลงนึงว่ะ
โอ้ยังยาว
ต้องกล้วยลงไว้ได้ก็ได้โป๊กขึ้นได้ หมดแล้วอย่านั่งอีแม่แม่อุ้ยเฮานะเฮาหันแล้วหรอ
เจ้า
พอมาอย่านั่งนะ
ไปเปิดเบงขี้
เว้ยมันนั่งเว้ยมันเจ็บเส้นเอ็นมัน
โอ้เออ
แล้วบกอง
ก็ยอบอย่าง
บกองมันลูกเป็นอย่างเลย
ยังไง
บกองมันลูกไอ้แม่โก้นมันเบาเหลือหัวสังเกตของเนอคนเท่านะเวลาลูกอีอ่ะโก้นมันเบาเหลือหัวนะ
เจ้า โอ้โอ้โอ้ยัง พอยังเปิ้นจะยิ้มหน้าสติ๊ก โอ้ ไปนี่กะ
โก้นเบาเหลียวหัว
วันนี้เอาแม่อุ้ยมาเล่าขวัญดูดิ
ก็ห่อนปะเนี่ยแต่โอ้ยโก้นเบาเหลียวหัวเนี่ยน้องเหย
เจ้า
ขจายถ้าจะเอาก็ขจายเอากันเนี่ย
เจ้า
ถ้าเท่าบะละเฮงมันจะมีนะ
เอ๊ะวันนี้เอาได้ปะฮะ
เอาอย่าง
เอากันนะ
โอ้เอาจีบกันเอากันเป็นผัวเป็นเมียไปเอาอย่างใหญ่ประเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อนึกว่าไปเอากัน
เอาอย่าง
เอาจอ
จิตคิดอกุศลมาก
เมียสู่จะเมฆเมียสู่ตีสี่แต่เจ้า
เอาเจ้าปีว่าทำไมน้องกับผมมีแฟนแล้วเนาะ
โอ้ มันหลอกลูกป่ามา
เอาแป๊บปีเป้า ก็เดี๋ยวมีออกเรื่องดีๆ ป้นมาพากาธนากามาแล้วว่าไรจัดนามันบาลังอากาจะพัดจากากันนาไปนายเปิ้ลว่าสีน้ำนอกพระเจ้าจ้อกาบากายมากกขาไล่ตั้งตัวต่างเต้นบิดขาจำห้องบิดต้องจำผิวกันนายเป็นนางเรียกว่าพี่จะเป็นลูกเกมการว่าคอนเข้ามาเป็นผัดตอนนาเฮเซนนะพี่จะเป็นเลยอย่าน้อยเลยอย่าน้อยโจมห้อง
เจ้าโอ้ย โอ้ย
น้องอาคารอาคำเจ้าบ้านดอยสะเก็ดน้ำมันอายังแม่นิดนะนั่งอยู่บนผามอย่างแม่เปิ้นใจเจ้าบ่แน่มันค่อยน้อยคนแงมไปอยู่ยังจอกยามบ้านเก่งออกมานกเลเก่งแค่นกยางเศรษฐีเมืองฝางข้าอยู่ตัวพี่จันข้าจวนมาอยู่พี่จัน
จะเอาไป อยู่ตัวอี ใช่ทีไง
เศรษฐีครับ การแลน้อง
ก็มาจวนขันคำและน้องไปอยู่ยังเป็นขันคำน้องจันก็เป็นดีใครถามบ้านของก็ปัจจัยพี่ไอ4 วันไปตั้งได้กันขอฮือไอปอบอก ส่งคนได้มาอู้มาจะส่งหน้าสัตว์แทก็ปอออกไม่ออกเพื่อตัวป้อใจไอเขาปอบอกบ้านของป้อใจมันจะไปตังได้
ใครหูอีก
โอ้เครื่องหูกาก็จวนไปอยู่บ้านอย่าง
บ้านแอร์นี่อยู่บอกก้อย
จะจวนขันข้ามน้องไปอยู่ยังบ้านเอาน้องจันไปเป็นกู้สายก้ารถกับเปิ้นว่าโดยสารจะเสี่ยงเต้าได้การฮือตอกมาสักหน่อย
น้องอยู่ดอยสะเก็ด
แม่
ไปขึ้นรถปุ่นเนอะ
ที่ไหนเจ้า
คิวรถจางเผือก
อ๋อตั้งเขาในเวียง
เลี้ยวซ้ายไปหน่อยอันนั้นเป็นคิวรถดอยเต่า
เจ้า โอ้
มันล็อกไว้เป็นคิวรถเมืองฝาง
มันคู่ขิงกับโดยเต่าอีกอ่ะ
อย่าไปขึ้นพิษกันกัน
เออ รถสีส้ม
ถ้าออกเจียงใหม่ขี่แม่แม่ริมจะบอกแม่ยิงให้ได้เข้าใจ เข้าแม่แต่เจียงดาวเมืองไงไอ้จะบอกอีนายห้ามไปโจรเสร็จขึ้นไปตามถนนเส้นทางหลวงส่งเบิ้งกวนเส้น107 จะบอกคนนางงามมาสาวดอยสะเก็ดนะกำมานั้นคือสู่ยานเข้าดอยหัวโท
เจ้า เจ้า สู้แซ่
มีสองโก๊
โอ้โก้ไหน
โก๊ซ้ายกับโก๊ขวา
โอ้ก็แม่นะก็
ออกดอยหัวโทเข้าชัยปาการกำนันสู่ย้อนมาตอบแถวเมืองฝางฮือขี่รถขึ้นไปตัวแตงเพื่อเลี้ยวซ้ายปากแดงเข้าตะกองหมูน้อยพอเอาตึกหลังใหญ่หน้าบ้านมีรถเก๋งหล่อด้วยปูนซีเมนต์บ้านสีวันปีน้อยบ้านไอ้ตึกสองจอนบ้านไอ้แท้สีฟ้าหน้าบ้านมีรถเบนซ์บ่เดี๋ยวเขายึดไปเร็ว
โต โหปล่อยเยอะนี่ยังไง
โควิด
นั่น
สตางค์ก็ลวดหวีตัวแม่
วิทย์ไปแค่เชียง
จิ้มกันแล้วน้อง
ก็จะฮือขันคำน้องไปเป็นแม่บ้านขันคำน้องจันเป็นดีให้ถามเจ้าหอเจ้าเฮือนบ้านพี่ไอ4 วันอยู่กันกี่คนของไอปอตอบ จะเอากันเป็นกัน มาปะใจปอเต้นเขาตอบอยู่กันกี่คนขอไอปอปอขอปอเล่าสักกัน
บ้านไออยู่กันกี่คน
เจ้า
เดี๋ยวนับก่อน
เจ้าหอเจ้าเฮือนจะมีแหล่ดีนอกจะเอาไปเป เป็นที่รักไปเป็นกู้ประจำจะเป็นได้ท่องกันจะเป็นได้ถามเจ้าหอเจ้าเฮือนบ้านสีวันปีไอ จะอยู่นัก จะอยู่ลายอยู่กันกี่คนบ้านของปีไผ่
อยู่กับกี่คน
เจ้าลายก็
เจ้าหอกับเจ้าเฮือนบ้านไอ้มีบ่นักไอ้จะลองนับมีห้าคนครับกัน
ห้า
หนึ่งกับผู้กองอยากสองกับผู้จัน
สอง สาม
สามกับอีป้อ
สี่
สี่กับอีเม่
โอ้
ห้ากับพี่น้อยสี่วัน
เจ้า
หกขันคำมันจะเน่กับบ่เน่ถ้าได้ตัวนายไปตบหลังต่อยเล่ไอ้จะดูตั้งเฮกับขึ้นกองอาลอง
หลัง โอ้มาเฮ่เจ้าอย่างเจ้าไปจี้ลูกเกี้ยวหรือ
จะเอาอวดเปื่อยแม่เหย
เจ้า
เขาจะโซพี่น้องบ้านเฮา
เจ้า
ว่าผมไปโซเมืองปานผมได้เมียมาคน
โอ้
ต้องสะดุดใส่กัน
เนี่ย เอาดีๆก้า
หนึ่งกับปู่กอง
สอง
สองกับปู่จัน
สาม
สามกับอีป้อสี่กับอีเม่
สี่ ห้า
ห้าตัวพี่น้อยสี่วันหกขันคำจะเอาไปเป็นแม่บ้านตัวจะมีกำให้อย่าไปโกดเป็นกองขี้ปุ๋งตัวก็จะป้องป้องเหมือนนะปุ๋งจัก
โอ้ขี้ปุ่งขี้ปุ่งปองกับให้ลงตองอย่างกันไหม
จะออกงานตองตอง
ก็เจ้าหอเจ้าเฮือนไอ้ว่ามีบัตรนะตะกี้มาหน้าปีห้าคนกับกัน หกตึงอีน้องขันคำจะเฮออีนายไปเป็นลูกยิงอีแม่มากลัวป้อใจและจะขี้จูมุแต่กลัวมีพันระยากลัวอูกะบะเตจะเฮอขันคำไปเป็นลูกยิงอีแม่กลัวไออูบะเต สางสมบัติลักฐานที่ให้ที่แน่จะมีนักกะว่าน้อยตัวจ้างจะมีแถวที่สวนลำไยบ้านสีวันป้อใจมีกี่งานกี่รอย
ยังชอบถามหรือเสมียนมาแล้วเนี่ย
ถามก็ถามสมบัติหลักฐานกัน
กับพวกบกกับลูกฝักไอ้เขามีกับสปะกับบะกอกกับบะนะกับบะโอในข่าวกับขลุ่นกับขจุนกับบะนูนยวนยาวกับบะเลียวกับบะบานากับทุเรียนเมืองใต้
เจ้า
กับขานข้ามาตัวจะเอาอย่างใดไอ้สี่วันไอ้จะแห่แม่ไว้มีแผวบะเขือเก้าเก้าเก้าใหม่
โด
มันมีแผวก้อยใกล้นมแน่นมแน่
โอ้ กล้วยนมนาง
กล้วยน้ำว้า
เอ อ นี่นมคน
กับพ่อปกกับลูกฝักไอ้เขามีกับสะแปะกับบะกอกกับบะแน่มีแผวสวนลำไย
เจ้า
กันได้นายเขามากล้ามาขายถ้าตัวไปหันจะเป็นเงียนเงียนเงอเงอมีแผวน้อยบานูนน้อยสุกมูนอ้ยู่ในดินโอนห้าตายคูดกินก็เน่าเบอเน่าเบอ
โด โอ กี้พ่อบอกแปะ
ออกแถวห้าคุณไหม
โด
การแรงน้อง
พวกปลูกลูกฟังไอ้ก็มีสปะมีเพวบันนะมีเพวบะเขือถ้ายกบ้านใต้จะเอาไปปอกบ้านเหนือเป็นดีให้ไปเกยบ้านไอ้สักว่าแล้วจะขอถามลูกวัวตัวควายสัตว์สิ่งเลี้ยงจักจะมีอย่างบ้างเป็ดไก่หมูแม่จะมีก่อปีจันมันจะมีกี่พันนากันจ้า
ไอ้ยังแถมย่อยไปติ๊ก
ก็จะเอาไปเป็นผัวก็เอาไปตุ้งไปหยางไปมันหยังหน่ออันยังก็บะมี
บันแรงฉลอง
ได้แล้ว
โอ้
โปยได้ถามน้องแต่แถมเสียงเสียงสัตว์สิ่งเลี้ยงเป็ดไก่หมูแม่บ้านของป้อใจจะมีกี่ภาษาเพื่อตัวเขากาตอบมาเสียงเสียงบอกว่าเป็นเป็ดลูกวัวตัวควายเพราะข้าเจ้าอีนายผ่านคำมาซอบเลี้ยง
มาชอบเลี้ยงดิ
ชอบเลี้ยงสัตว์
จะเป็นเน้นกัน
แม่
ป่วยได้ถามมาถามจุดเสียง
เจ้า
สัตว์สิ่งเลี้ยงเป็ดไก่หมูแม่มันมีจัดนักบ่ลายหูลายตาบากไอ้สีวอนไอ้แห่มาไว้ยังบ้าน
แม่ ดู
ตะขอนคอมตัวจะเอาอย่างใดสีวอนป่อใจแห่มาไว้กู้ยองมีแถวหมูเมืองมีตึงหมูฝรั่ง
เจ้า
มีแถวหมูพันดำพันแดง
หมูอันนั้นมีป่ะ
หมูอย่างครับ
หมูปิ้ง
โอ้มีกาก
เขาเจ้ามักไว้
นับเป็นควายไอ้ก็มีหลายตัว
เจ้า
นับเป็นงัวไอ้ก็มีแปดข้อ
โจ้
ตัวเป็นคนก็
ไอ้ ไอ้ยังมาเรือสักอย่าง
น้ำพ่อแห่ลงกินแห่โควิด
ไอ้ยังกระตึงกะบะเฮินบะค้างจ้างกันโตปีจนสี่วันเมืองแฝง เขาจะเอากันเป็นกัน คะแนนว่ามีก้าสินสอด จะขอก้าพีก้าสางให้บื้อขันคำจะฮืออายเขากอดคะแนนป้อใจมีก้าสินสอดเฮือมาตีประจำขันคำ ขอก้าผีเอามาเป็นยังเกิดกันให้เกิดกันหาได้เป็นเข้าเป็นทอง
บ่เอาชาตะเนาะ
เขาจะเอากันเป็นผัวแก้วเมียเต้ปะได้เอากันเป็นผัวเพกเมียผี ขันคำน้องจะขอก้าผี กับสี่วันสักหน่อย ตัวจังจะมีก็จะไปเป็นกู้กะลาสี่วันปีน้อง ไม่ค่อยหวยอย่างไร
บอกกับ
โอ้โด